เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับ ในข่าวรอบเช้าประจำวันที่ 2 พฤษภาคม แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดบุกชนะแอตเลติกบิลเบา 3-0 ในเกมยูโรปาลีกรอบรองชนะเลิศนัดแรก เกมนี้ครับถือว่าเป็นผลงานและก็ผลสกอร์ที่เกินคาดสำหรับแฟนบอลของแมนยูไนเต็ดทุกคนอย่างแน่นอน เพราะว่าก่อนเกมนี้ครับด้วยทั้งสถิติที่เคยเจอกันมาก่อนหน้านี้ และก็ฟอร์มการเล่นของทัพผีแดงเราในลีกโดยเฉพาะเกมรุกครับที่ยิงประตูแต่ละลูกในยากเย็นเหลือเกินไหนจะเจ้าบ้านบิลเบามีสถิติเล่นในบ้านถ้วยนี้ปีนี้ชนะรวดมาถึง 6 เกม แต่เมื่อเกมค่อยๆดำเนินไปครับเอาตามความรู้สึกของผมเลยก็คือสกอร์มันไป 3-0 ไวมากเริ่มจากลูกโหม่งของคาเซมิโร่ที่ว่าดีใจสุดๆแล้วก่อนที่บรูโน่จะมาเบิ้ลอีก 2 ประตูครึ่งแรกจบ 3-0 ทันทีแถมก็ยังได้เปรียบตัวผู้เล่นอีกคือกลายเป็นว่าดูเกมรอบรองวันนี้มันสบายใจอย่างบอกไม่ถูกครับอีกอย่างปีกสองข้างตระกูลวิลเลียมที่ถูกอวยกันนักหนาก่อนเกมก็ไม่ได้มีพิษสงอะไรขนาดนั้นและสิ่งที่น่าเสียดายนะครับก็คือครึ่งหลังกับโอกาส 8 ครั้งที่เรามีน่าจะได้สัก 2 ประตูเป็นอย่างน้อยจะได้ฝังบิลเบาให้จบๆคาบ้านไปเลยตั้งแต่เกมแรกครับ ก่อนอื่นครับมาดูรายชื่อ 11 ตัวจริงของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในเกมนี้กันก่อนกับแผน 3-4-3 ว่ามีใครกันบ้างตำแหน่งผู้รักษาประตูครับเป็นอังเดรโอนาน่า 3 เซนเตอร์วันนี้สตาร์ด้วยแฮร์รี่แม็กไกวร์วิกตอร์ลินเดเลฟและก็เลนี่ยูโรวิงแบ็กสองข้างครับทางซ้ายเป็นแพทริกดอกูและก็ทางขวาเป็นนุซามาสราอุยคู่มิดฟิลด์แดนกลางครับใช้มาเนลกาเต้กับคาเซมิโร่3ตัวรุกมีบรูโน่ เฟร์นันเดสยืนคู่กับอเลฮันโดรกานาโชและศูนย์หน้าตัวเป้ายังคงเป็นราสมุสฮอยลุนครับ กับเกมนี้ครับในช่วงครึ่งแรกแมนยูไนเต็ดเกือบจะได้เฮก่อนเลยจากอเลฮันโดรกานาโชที่ยิงเข้าไปตั้งแต่นาทีที่ 6 แต่ว่าถูก VR จับล้ำหน้าเสียก่อนหลังจากนั้นครับเจ้าบ้านบิลเบาเนี่ยมีโอกาสเรื่อยๆแต่ทว่าไม่เฉียบขาดและก็เป็นแมนยูไนเต็ดครับบุกมานำก่อน 1-0 จนได้เริ่มจากแฮร์รี่แม็กไกวร์ที่โชว์สเต็ปโยกเปิดทางขวาแล้วก็เป็นมาเนลกาเต้โขกเช็ดอีกทีหนึ่งและก็จบมันอีกทีที่คาเซมิโร่โหม่งเต็มๆครับแมนยูไนเต็ดนำ 1-0 นาที 30หลังจากนั้น 7 นาทีครับแมนยูไนเต็ดทีมเยือนก็นำห่าง 2-0 จากจุดโทษของบรูโน่ ฟาร์นันเดสนาที 37 ด้วยในจังหวะนี้ครับดานี่วิเวียนกองหลังของทีมบิลเบาเจ้าบ้านไปฟาวราสมุสฮอยลุนในกรอบแถมก็ยังได้ใบแดงอีกด้วยเข้าสู่ช่วงท้ายครึ่งแรกครับนาทีสุดท้ายเลยแล้วก็เป็นแมนยูไนเต็ดบวกเพิ่มประตูที่3บรูโน่ ฟาร์นันเดสคนเดิมหลุดซัดอย่างคมแมนยูนำห่าง 3-0 แถมช่วงทดเจ็บครึ่งแรกนาที 45+4 นุแซมาสราอุยก็กดไปชนคานอีกดอกหนึ่งอย่างไรก็ตามครับจบครึ่งแรกแมนยูไนเต็ดนะบุกมานำแอตเลติกบิลเบาอยู่ 3-0 มาในช่วงครึ่งหลังครับแมนยูไนเต็ดผ่อนเกมลงเล่นเรื่อยๆแต่ทว่าโอกาสจบสกอร์ก็มีเรื่อยๆนะครับมีช่องก็ยิงไม่มีก็เคาะไปเคาะมาก่อนแต่กับโอกาสที่มีก็น่าจะได้มากเลยครับแต่ละลูกอย่างไรก็ตามครึ่งหลังบวกเพิ่มไม่ได้ครับจบเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็บุกมาชนะแอตเลติกบิลเบา 3-0 ตุนความได้เปรียบก่อนจะกลับไปเล่นที่โอลด์แทรฟฟอร์ดในสัปดาห์หน้าครับส่วนผลรอบรองชนะเลิศอีกคู่นะครับเป็นสเปอร์ที่เปิดบ้านเอาชนะโบโดกลิมไป 3-1 เรามาต่อกันที่ประเด็นที่น่าสนใจหลังเกมแมตช์นี้นะครับมากันที่ประเด็นแรกแมนยูไนเต็ดยังแพ้ไม่เป็นในยูโรปาลีกซีซั่นนี้ก่อนเกมนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นการวัดกันไปเลยเพราะว่าเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาที่มีทั้งฟอร์มที่ดีในลีกและก็อยู่ในท็อป 4 ลาลีกาส่วนในยูโรปาพวกเขาเนี่ยไม่รู้จักคำว่าแพ้หรือเสมอด้วยซ้ำครับเจอใครชนะหมดเมื่อเล่นในบ้านส่วนแมนยูไนเต็ดเราก็พกสถิติไม่แพ้ใครในรายการนี้กับการมาเยือนสนามแห่งนี้เช่นกันและสุดท้ายครับก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นฝ่ายยัดเยียดความปราชัยให้กับเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบาจนได้แถมกดไปน้ำบานเลยครับ3ตุงเน้นๆและก็น่าจะบวกเพิ่มจากโอกาสในช่วงครึ่งหลังรวมถึงความได้เปรียบเรื่องตัวผู้เล่นด้วยแต่กับตรงนี้ครับก็เข้าใจรูเบนอาโมริมเพราะว่า10ตัวของลียงเนี่ยยังเคยยิงเรา2ประตูมาแล้วในเกมรอบที่ผ่านมาแถมเล่นในโอลด์แทรฟฟอร์ดด้วยนะครับดังนั้นด้วยสกอร์ที่นำห่าง3-0 ใครที่บอกว่าไม่บุกยิงให้จบๆไปตั้งแต่เกมนี้เลยผมคิดว่าอาโมริมเนี่ยประเมินนักเตะตัวเองได้ดีแล้วนะครับแถมโอกาสเราจะฝังลูก4ลูก5มันก็มาเรื่อยๆแต่ถ้าว่าไม่คมกันเองและเราก็ไม่ได้บุกคู่แข่งแบบเอาตายเพราะน่าจะเก็บแรงนักเตะตัวหลักๆบางคนไว้ลงเจอเบรนท์ฟอร์ดในเกมลีกสัปดาห์นี้ด้วยและด้วยสกอร์ที่นำห่าง 3-0 แบบนี้ครับเมื่อกลับมาเล่นในบ้านที่โอลด์แทรฟฟอร์ดของเราหากว่าไม่มีเหตุการณ์แย่ๆหรือว่าฟอร์มออกทะเลจริงๆรอบชิงก็อยู่แค่เอื้อมแหละครับ มากันที่ประเด็นที่2นะครับบรูโน่ ฟ r นันเดส 31 ยังแจ๋วจริงๆต้องส่งผลงานของบรูโน่ ฟ r นันเดสเลยครับโดยเฉพาะตั้งแต่รูเบน อาโมริมเข้ามาคุมทีมมันเรียกวิญญาณดาวยิงและก็แอสซิสต์ของเจ้าตัวกลับมาอีกครั้ง ซีซั่นนี้ครับบรูโน่ยังสำคัญต่อแมนยูไนเต็ดไม่เปลี่ยนและก็ทำไปแล้วถึง18ประตูกับอีก19แอสซิสต์ในทุกรายการและหากนับค่ายูโรปาซีซั่นนี้นะครับเจ้าตัวมีส่วนร่วมมากถึง10ประตูแล้วแบ่งเป็นยิงเอง7และก็แอสซิสต์อีก3และกับ2ประตูในเกมนี้ครับก็ทำให้บรูโน่ ฟ r นันเดสขึ้นไปเทียบในอันดับ3ดาวยิงตลอดกาลของรายการนี้ได้สำเร็จที่ยิม7ประตูเท่ากับโรเมลู ลูกากูส่วนอันดับ1ของรายการนี้ครับก็เป็นของปีแอร์ เอเมริก โอบาเมยองที่ยิงไป34ประตูด้วยกัน มากันที่ประเด็นที่3นะครับคาเซมิโร่ฟอร์มเกมยุโรปเทพจริงๆนี่เป็นอีกเกมครับที่คาเซมิโร่โชว์คลาสให้เห็นอีกครั้งว่าประสบการณ์ของเขานั้นช่วยทีมได้มากแค่ไหนโดยเฉพาะในเกมยุโรปและโดยเฉพาะการเจอกับทีมจากสเปนครับคาเซมิโร่ที่เหมือนจะรู้ทิศทางกันดีมักจะเล่นได้ดีมากๆเมื่อเจอทีมจากสเปนอย่างตอนที่เจอกับเรอัลโซเซดัดในรอบ16ทีมก็เจ้าตัวเนี่ยเลยครับที่เก็บหมดแดนกลางมาในเกมนี้ครับก็ไม่ต่างกันกลางของบิลเบาเจอความเก๋าของพี่แกเข้าไปก็ไปไม่เป็นเช่นกันครับแถมยังช่วยให้มาเรลกาเต้ที่ดูรนๆในตอนแรกเล่นดีขึ้นตามไปด้วยอีกคนที่ต้องชมนะครับก็คือแฮร์รี่แม็กไกวร์ต้องบอกว่าเล่นได้โดดเด่นมากๆเกมรับว่าดีแล้วแต่การที่เจ้าตัวสอดมาช่วยเกมรุกแต่ละทีก็มีทีเด็ดตลอดส่วนคนที่แย่แบบไม่รู้เอากลับฝั่งยังไงเลยก็คือแพทริกดอกูครับที่ดูไม่ทันเกมดูเดอเดอดาดาไม่สุดทั้งรุกและก็รับและยิ่งลุคชอกลับมาแบบนี้ครับต้องบอกเลยว่าดอกูน่ะเบียดยากมากๆลุคชอที่วันนี้ลงมาเป็นตัวสำรองทั้งเซนส์การให้บอลเซนส์การเล่นต้องบอกว่าคนละชั้นกับดอกูเลยเลยครับ เรามาต่อกันที่ตัดเกรดคะแนนนักเตะนะครับ เริ่มกันที่คนแรกอังเดรโอนาน่าได้ 6.5 คะแนน ถือว่าเจองานไม่หนักเลยครับในเกมนี้สำหรับโอนาน่าแต่ทว่าก็มีเซฟสวยๆช่วยทีมได้ในช่วงต้นเกม และโดยรวมวันนี้ครับมีเซฟเบาๆไป 3 ครั้งด้วยกัน เลนี่โยโร 7 คะแนน ในช่วงต้นเกมก็มีหลุดอยู่บ้างนะครับ ช่วงเจ้าบ้านบิลเบาเนี่ยได้บุกเข้าใส่ แต่ทว่าหลังจากนั้นถือว่าทำได้ดีมากขึ้น มีทั้งความเร็วและก็ความแข็งแกร่งครับ แฮร์รี่แม็กไกวร์ 8 คะแนน ถือว่าเป็นพี่ใหญ่ในเกมรับวันนี้เลยครับ แถมก็ยังมีทีเด็ดในการเล่นเกมรุกเติมช่วยทีมอีกด้วย โดยเฉพาะจังหวะที่ทีมได้ประตูขึ้นนำ1-0 ที่เจ้าตัวน่ะโชว์พลิ้วโยกหลอกคู่แข่ง ก่อนจะครอสบอลเข้าไปในกรอบเขตโทษ และก็สุดท้ายจบสกอร์โดยคาเซมิโร่ครับ วิกตอร์ลินเดเลฟ 7 คะแนน แฟนผีอาจจะบ่นอยู่บ้างนะครับในช่วงต้นเกม แต่ทว่าก็เริ่มดีขึ้นหลังจากนั้น แถมวันนี้ครับมีการยืนตำแหน่งที่ดีด้วย และในช่วงครึ่งแรกก็มีจังหวะช่วยสกัดบอลหน้าปากประตู ถือว่าจังหวะนั้นสำคัญมากๆเลยครับ นูซามัสราอุย 7.5 คะแนน วันนี้ถือว่ารับมือกับนิโก้วิลเลียมส์ตัวแสบของทีมเจ้าบ้านได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ แถมก็เป็นคนครอสบอลในจังหวะที่ราสมุสฮอยลุนเรียกจุดโทษได้อีกด้วย และนอกจากนี้ก็ยังมีจังหวะยิงเองที่บอลไปชนคานอย่างน่าเสียดายครับ แพทริกดอกู 5.5 คะแนน ผลงานเรียกได้ว่าน่าผิดหวังอีกแล้วครับ ในชัยชนะ 3-0 ของทีมนั้น ไม่ได้กลบความแย่ของนักเตะรายนี้ลงไปได้เลย มาเนลกาเต้ 7.5 คะแนน ต้นเกมนี้อาการหนักเลยนะครับ แต่ก็เล่นดีขึ้นเรื่อยๆ และเกมนี้ก็จัดไป 2 แอสซิสต์ให้ทั้งคาเซมิโร่และก็บรูโน่ เฟอร์นันเดสคนละประตูครับ คาเซมิโร่ 8 คะแนน วันนี้ผลงานระดับ masterpiece อีกแล้วครับสำหรับคาเซมิโร่นอกจากจะโขกประตู 1-0 แล้ว วันนี้ฟอร์มโดยรวมก็ยังช่วยแดนกลางได้อย่างแข็งแกร่ง แถมก็ยังมีโอกาสบวกสกอร์เพิ่ม 2 ครั้งติดๆด้วยครับในช่วงครึ่งหลังบรูโน่ เฟอร์นันเดส 9 คะแนน ถือเป็นอีกเกมที่ยอดเยี่ยมของบรูโน่เลยครับ วันนี้นอกจากจะยิง 2 ประตูสุดสำคัญแล้วก็ยังสร้างโอกาสไปอีก 3 ครั้งด้วยกัน อเลฮันโดร กานาโช 7 คะแนน วันนี้ที่ส่งบอลซุกก้นตะข่ายไปตั้งแต่ช่วงต้นเกมเลยครับ แต่ทว่าก็ถูก VAR จับล้ำหน้าเสียก่อน และผลงานโดยรวมเกมนี้ก็ถือว่าปั่นป่วนเกมรับของเจ้าบ้านบิลเบาได้ค่อนข้างดีครับโดยรวมน่ะถือว่าดีเลยล่ะสำหรับกานาโช ราสมุสฮอยลุน 6.5 คะแนน วันนี้การเล่นของเจ้าตัวถือว่ามีประโยชน์ต่อทีมเลยนะครับ ทั้งเก็บบอลดีและก็เรียกฟาวล์ได้หลายครั้ง ซึ่งหนึ่งในนั้นครับคือการเรียกจุดโทษที่ช่วยให้ทีมได้ประตูที่ 2 พร้อมกันนี้ครับก็ทำให้ทีมเจ้าบ้านบิลเบาเหลือ 10 คนด้วยทว่าเรื่องการจบสกอร์ในเกมนี้ของฮอยลุนก็ยังคงน่าผิดหวังเหมือนเช่นเดิมครับ มากันที่บรรดาตัวสำรองนะครับ มัทไทส์เดลิกได้ 6.5 คะแนน เมสันเมาส์ได้ 6 คะแนน ลุคชอได้ 7 คะแนน คอบบี้เมนูได้ 6 คะแนน และก็อามาดดิยาโลได้ 6 คะแนนครับ ในส่วนของรูเบนอามูริมครับ เกมนี้แมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวส์ให้ไป 7 คะแนนด้วยกัน และทั้งหมดนี้ครับก็เป็นข่าวสารที่น่าสนใจของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรอบเช้าประจำวันที่ 2 พฤษภาคม หากว่าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ